นะครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่น้ำตกวังสายทองอีก ฮัลโหล ขึ้นมาเลยนี่ มามา นี่ครับวังสายทองครับน้ำตก วอล์กวอล์ก ขึ้นเลยขึ้นเลย วอล์กวอล์กมานี่
ไม่มีปลาด้วย
อืม อ่าข้ามมาตรงนี้ก็ได้ฮะ ดูมาดู ครับพามาดูนะครับโอ้ย ไต้หวันมาสตูลครั้งแรกในชีวิตนะครับโอ้ย ดูครับแม่สอน มาสตูลครับ นี่นะครับจังหวัดสตูลน้ำตกวังสายทองนะครับ อืมนะครับ โอ้ นี่ป้ามาเล่น ลูดน้ำนะครับก็เต่าได้ได้ โอ้ นี่ครับออกมาจากโพรง นี่ครับ นี่น้ำตกตีวัดช่วยกลางล่างนะครับ นี่ลูกแค่นี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวออกไปกลางล่าง อืม มาถึงน้ำตกที่ใหญ่แล้วครับ น้ำตกหินปูนครับนี่รูน้ำตกออกมานะ โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่หมดหมดเต็มนี้ สุดยอดไปเลยครับ